ก้องซด
พชร์มู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก้องซดค่ะ
พชร์มูค่ะ
วันนี้พี่พชร์ไม่อยู่นะคะ พี่พชร์วันนี้เตรียมตำเตรียมตัวทำโปรเจกต์บอกก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ
คอยติดตามโปรเจกต์ใหม่พี่พชร์รับรองว่าตะการตายิ่งใหญ่แน่นอน
<laughs> ต้องรอเลย
เป็นไรเป็นไร
พี่ก็รอพี่พชร์ไงคะ
พี่หายใจไม่ทันเหรอ
<laughs> พี่ก้องแมวนี้แต่งตัวสวยจัง
เอาก็เดี๋ยวจะไปงานค่ะ วันนี้โมโนนะคะเขามีงานเปิดตัวแถลงข่าว
ค่ะ ค่ะ
ซีรีส์ สิบสอง เรื่อง
เยอะมาก
ตอนบ่ายโมงตรงเนี่ยค่ะ เริ่มบ่ายสองเนี่ยพวกต้องไปงานเขานิดนึง
ที่แอคอาร์ตเป็นคนทำด้วยใช่ไหมคะ
งานไม่พี่แดงธัญญา
พี่แดงธัญญาทำ
พี่แดงธัญญาเป็นคนดูแลการผลิตทั้งหมดก็ต้องไปให้กำลังใจพี่แดงธัญญานิดนึง
อ่า
วันนี้ที่โมโนนะคะ ก็ได้ไปกันโอ้หลายคนเหมือนกัน
ค่ะ พี่ก้อง
แขกห้าร้อยคนน่ะ
แขกเยอะมากก็คือไปร่วมแสดงความยินดี เพราะเปิด สิบสองซีรีส์นี่คือเยอะมากนะ
สิบสองซีรีส์ และไม่ใช่แค่นั้นนะคุณ เมื่อวานนี้ก็มีเรื่องยินดีอีกน้องโบวี่แต่งงาน
ค่ะ พี่ก้องพี่ก้องก็ไปมา
พี่ก้องก็ไปงานเช้ามานะคะไปงานตอนเช้ามาซึ่งตอนเช้ามีพี่ก้องคนเดียวมั้งที่เป็นคนในวงการบันเทิง
ค่ะ ค่ะ
ไปไปยกน้ำชารับไหว้รับไหว้
บรรยากาศเป็นไงบ้างพี่
ก็แต่งกันอยู่ที่ที่รีสอร์ทชื่อ The Soul
ค่ะ
นะคะ The Soul เอ่อ Luxury Wellness Resort นะคะ
โอ้ อ๋อ
เป็นลักษณะคือห้องคืนละหมื่นกว่านะ
ค่ะ โอ้โห
โบวี่จองให้พี่นอนคืนละหมื่นกว่าบาทห้องคืนละหมื่นกว่าบาทและแบบในห้องนะคะเป็นของใช้ของดีทั้งนั้น
เออ
บรรยากาศติดนะคะบรรยากาศของรีสอร์ทที่แต่งงานเนี่ยเขาจะเขาแต่งงานตอนไหนรู้ไหม
ค่ะ
ติดเทือกเขานะคะ หินปูน
โอ้โห
นะคะชื่อพระพุทธบาทน้อย
ค่ะ
สวยมาก
เอ อ
บรรยากาศดีมากอาหารอร่อยมาก
อ่าก็คือ
เป็นเป็นเป็นรีสอร์ทที่โบวี่แต่งงานไปดูกันในไอจีโบวี่ได้เลย
ค่ะภาพสวยมากต้องบอกเลย
แต่ตอนเย็นดาราศิลปินเยอะแต่พี่ก็ไม่อยู่
ค่ะ
พี่ก็ไม่เจอเธอที่พัทยาไง
ใช่ค่ะที่ House of Benedict พัทยาค่ะต้องบอกเลยว่าเปิดใหม่อลังการมากพี่ก้องเมื่อวานที่เราไปมา
เออ บอกก่อนเมื่อวานนี้ดาราไปกันหลายคนเจนนี่นานานะคะพลอยเชอร์มานเพชรพลอยจอยเรนโอ้ยไปกันเยอะเต๋อฉันทวิทย์ไปหมดเลยนะคะ
ค่ะ คุณพลอยเชอร์มาน คุณจอยลิลานี ค่ะ ใช่
อยู่ที่พัทยาจอมเทียนนะคะ เป็นแหล่ง
ใช่
hang out
ใช่ค่ะมีที่นั่งด้วย
ถ่ายรูปชิลๆเขาบอกว่ามีที่ถ่ายรูปเนี่ยทุกมุมถ่ายสวยทุกมุมและถ่ายครบสามร้อยหกสิบองศา
ก็คือสวยทุกมุม
ใช่
ของกินอลังการ
เบอร์เกอร์อร่อยมากเป็นเบอร์เกอร์หรือ
โทสต์ก็อร่อย
toast ก็อร่อยเขาเรียกว่า
เออ
Happy Toast
ไปชิมมานี่แบบ
บูเบอร์เกอร์
โอ้
โอ้เยอะมากเลย
เมื่อวานอลังการงานฟรีก๊อบแก๊บมากเลย <laughs> นี่แล้วก็ไปเจอคุณพลอยเชอร์มานมาด้วย
แดกอิ่มอุ้ยไม่ใช่ กินอิ่มเลยสิคะคุณ อ่า
คุณพลอยเชอร์มานก็อัปเดตนิดนึงว่าชีวิตนางเนี่ยตอนนี้ก็อยู่แบบคุณมัมก็อยู่แถวนั้นตลอดสิบกว่าวันแล้ว
เอออยู่กับแม่อ่า
เพราะว่าก็มีการถ่ายภาพยนตร์ด้วยต่างชาติจะเป็นเรื่องอะไรก็ต้องติดตามมัมพลอยแล้วกัน
อ่า อ่าเอาคุณคุณแม่คุณคุณน้องพลอยอยู่ที่นู่นตลอดอ่ะมาทีนี้ข่าวนี้ค่ะ
อ่า ค่ะ
ก็น้องไบรท์นอไหนเล่าซิเธอเล่าแบบสั้นๆ แบบกระชับเอาแบบที่เข้าใจ
เอาสั้นๆเหรอก็คือ คือตอนนี้เนี่ยเขาออกมาพูดนะคะว่ายืนยันเลยว่าต้นสังกัดเขาเนี่ยไม่ได้มีการห้ามนะว่าแบบห้ามมีแฟนหรือว่าห้ามลงรูปคู่แฟนอย่างที่เป็นข่าวกันมา
อืมอืมอืม
ก็คือเปิดตัวได้อย่างสบายใจแล้วก็คบกันแบบว่าไร้ไร้ปัญหาดีกว่าเป็นความสบายใจของเขา
คือไบรท์นอเนี่ยพอตอนนี้เขาโด่งดังมากๆเลยออกเขาเปิดตัวแฟนเลย
ใช่
แฟนเป็นผู้หญิงอายุ
อายุประมาณหนึ่งน่ารัก
วัยรุ่น
จิ้มริม
อ่า
อ่าแล้วก็คือเขาบอกเลยว่าแต่ก็จะมีกลุ่มแฟนคลับกลุ่มนึงเนี่ยอาจอาจอาจจะแบบไม่ได้เข้าใจบ้างก็อาจจะบอกว่าอาจจะไม่ตามแล้วดีกว่าแต่เขาก็เข้าใจได้นะความรักที่แฟนคลับมีต่อเขาแต่เรื่องงานเขาเนี่ยพี่ก้องปังมากพรีเซนเตอร์สิบเอ็ดตัว
อืม อืม โอ้โห
ที่ผ่านมาเขาบอกยังรับได้อยู่นะ
ก็บอกก็บอกน้องไบรท์นอนะคะว่าก็เข้าใจนะว่าแฟนคลับเขาก็แบบว่ารักอะเนาะแต่ก็บอกว่าแฟนคลับทุกคนนะคะก็ศิลปินก็เป็นเขาก็คงอยากแบบว่าเขาก็ดีใจที่เขาแบบไม่แอบคบนะเขาก็เปิดเผยให้เรารู้เลยแสดงว่าเขาจริงใจกับเรานะ
ค่ะ รัก อืม อ่า ใช่ก็อยากมีกำลังใจส่วนตัวข้างๆตัวเนาะเขาก็บอกเปิดหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วล่ะค่ะแต่เขาก็บอกนะคะว่าเรื่องงานเขานี่ยังเต็มที่เหมือนเดิมสามารถรับพรีเซนเตอร์ได้อีกแบบยี่สิบห้าตัวก็ยังรับได้เพราะเส้นผมก็ยังแข็งแรงปากเขาก็บอกว่าเขาปากหน้าจุ๊บอยู่นะก็พรีเซนเตอร์อะไรก็อยากเข้าก็บอกได้เลย
ถูกไหม เออ อ่า อ่ะแพทณปภามีแฟนเด็กต่ำกว่าสิบสี่ปีค่ะอายุห่างกันสิบสี่ปี
อ่า
ตายงงมากอายุห่างกันสิบสี่ปี
เออ หาจากไหนอ่ะพี่ก้องนางหาจากไหนอ่ะ
ก็นางสวย
หล่อๆนะพี่ก้องพูดเหมือนเราสองคนไม่สวย
เธอดูหน้าตัวเองก่อน ดูนะดูหน้ามือดูหน้าคุณอยู่ในทีวีตอนนี้คุณถ่ายทอดอยู่ในห้องส่งคุณดูหน้าตัวเองก่อนคุณดู
<laughs> ต้อง อ่า หาแบบได้ดีตลอดเลยแต่ต้องบอกเลยว่าหัวใจเขาเนี่ยตอนนี้เขาบอกว่าเขาทุ่มที่ลูกกับงาน
อ่า อืม
ผู้ชายที่ได้เข้ามาใหม่เนี่ยก็ต้องมีความเข้าใจเขาในเรื่องนี้นะคะพี่ก้องแต่เด็กที่ได้คบอยู่เนี่ย
อืม
ห่างกันสิบสี่ปีไม่เท่าไหร่นะพี่ก้อง
อืม
คนอยากเห็นมาก คุณแพทก็เลยนำมาลงใน
อ่า
TikTok
มีรูปให้ดูไหมไหนดูซิ
อ่ะ
อุ้ยน่ารักอ่ะ
เป็นคุณหมอคุณหมอคิมแล้วก็เป็นเจ้าของสถาบันเสริมความงามพี่ก้อง
โอ้ใจน่ารัก
ยอดวิวสี่ล้านลงใน TikTok หล่อ้มากนะคะเป็นคุณหมอศัลยกรรมนะคะแต่ต้องบอกเลยว่า
โอ ย ว่า
ตัวหลอก
ทำไมอ่ะ
คนเข้าใจว่าคนที่เปิดตัวเนี่ยคือแฟนใหม่ของคุณแพทณปภานะคะแต่
จริงๆ
จริงๆคือคนนี้ไม่ใช่
อ้าวแล้วบอกจะขึ้นให้ทำไมยะ
ก็คือให้ลงเหมือนกับแบบเขาเรียกอะไรดีเขาบอกว่าเขามีคบอยู่ห่างกันสิบสี่ปีคนนั้นนะอายุยี่สิบสองแต่ก็ยังไม่เห็นหน้าเพราะว่ายังอยู่ในช่วงของการดูใจกันอยู่แต่คนนี้เนี่ยออกมาปุ๊บเป็นเจ้าของสถาบันเสริมความงามนะคะเขาก็โปรโมทว่าคุณหมอคิมคนนี้เนี่ยยังโสดอยู่นะชอบแบบสไตล์แบบสาวสวยหมวยเอ็กซ์ถ้าเกิดใครสนใจก็ไปติดต่อได้เลยแต่ต้องบอกก่อนว่าในรูปไม่ใช่แฟนแพทค่ะ
อืม อ่า อ่า อ่าวันนี้นะคะมีข่าวหนึ่งค่ะข่าวนะคะชื่อ
อืม
อะไรนะ Hangover นะคะนครสวรรค์นะคะวันนี้นะคะฟรีคอนเสิร์ตใหญ่นะคะแคสนะคะหลังจากผ่อนปลนมาตรการโควิดมาแล้วก็มีคอนเสิร์ตใหญ่เรียกว่าเป็นฟรีคอนเสิร์ตใหญ่ของวงแคสเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ อ๋อ ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะบัตรเนี่ยแพงไม่ขายฟรีไปเลยเน้นอาหารถูกอาหารดีอาหารอร่อยนะคะใครฝากข่าวมาคะ
เออ ฟรีเลย ค่ะ อ่า
เจ้าของร้านสุดสวยรวยบุญนะคะคุณพีชสุพิชยาอ๋อเคยออกกับเราเองนี่ว่าอ่าไปเลยค่ะไปดูกันเลยนะคะบอกก่อนร้านไปดูเลยร้านเปิดทุ่มหนึ่งถึงห้าทุ่ม
อ่า <laughs> ใครว่างก็ไปเลย ใช่ค่ะ
สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใน Facebook Hangover นคร
สวรรค์ค่ะ
สวรรค์นะคะรีบไปดูกันเลยนะคะวันนี้มีคอนเสิร์ตวงแคสดูฟรีค่ะอาหารอร่อยค่ะอาหารถูกด้วย
เออ ต้องบอกเลยนะคะเสียงสดของคุณแคทนี่อลัง่การค่ะ
แต อันนี้ค่ะคุณผู้ชมหากินยากค่ะ
ค่ะ
อันนี้นะคะเป็นนี่ค่ะเป็นหลนปูนาค่ะหลนปูนานี้ค่ะคุณขาผิดคุณก็มามั่วใส่ดิฉันอันนี้คือหลนปูนาบอกก่อนนะครับเดี๋ยววันนี้ค่ะร้านอาหารร้านนี้นะคะจะมาโชว์ในเบรกสามบอกก่อนว่า
ใช่ค่ะ <laughs> ค่ะ ใช่
หากินยากมากหลนปูนานี่ไม่ใช่ว่าใครจะกินก็กินได้
ใช่ค่ะ
กูก็เคยกินไหม
เคยค่ะ แต่ก็ยังไม่ได้แบบได้ชิมที่แบบว่าอร่อยสมคำล่ำลือเหมือนร้านปูนาฟ้าใสในวันนี้
อ่าร้านนี้ อันร้านอะไรนะ
ร้านปูนาฟ้าใสค่ะ
ในเบรกสามนะคะร้านนี้จะมาโชว์เลยว่าผลิตภัณฑ์มีอะไรบ้างและบอกก่อนว่าหากินยากมาก
ค่ะ ใช่
และตอนเบรกสองอะไรคะ
เบรกสองค่ะ น้องเจิ้นของเราของเรานะคะ จะพาไปวัดสักใหญ่ค่ะ ต้องบอกเลยว่าสถานที่แห่งนี้นะคะ ศักดิ์สิทธิ์มาก สมสมกับรายการเรามากค่ะ
ยังไง
ที่จะต้องพาคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยไปนั่งดูแล้วก็มูตามที่หน้าจอเลยค่ะ
อ่าไปพักสักครู่ค่ะเดี๋ยวอย่าลืมชมต่อค่ะ ก้องซดพชร์มู
สวัสดีครับคุณผู้ชมชาวก้องซดพชร์มูทุกท่านนะฮะวันนี้ครับผมจะพาทุกคนไปชมความสวยงามของพระเก่าแก่ในสมัยสุโขทัยนั่นเองครับแล้วก็ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดสักใหญ่นะครับตำบลวัดชะลออำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีนั่นเองครับซึ่งวันนี้ครับคุณผู้ชมครับผู้คนนะฮะนิยมมากราบไหว้ขอพรนะครับองค์หลวงพ่อสุโขทัยนะครับซึ่งเป็นพระเก่าแก่นะครับในสมัยสุโขทัยเลยนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปไหว้นะครับพระเก่าแก่กว่าหกร้อยปีนะครับในสมัยสุโขทัยนะครับเดี๋ยวเราขออนุญาตเข้าไปไหว้นะครับพระประธานในอุโบสถกันก่อนดีกว่าครับมาทางนี้เลยนี่ ซึ่งจุดแรกครับคุณผู้ชมครับก่อนที่เราจะเข้าไปไหว้พระประธานในอุโบสถนะฮะด้านหน้านะครับเราสามารถแวะไหว้นะครับองค์พญานาคทั้งสององค์ก่อนได้เลยนะครับทั้งสององค์นะครับหลายคนมีความเชื่อว่านะครับใครที่ทำมาค้าขายอยากจะปังนะครับอยากจะมีโชคมีลาภลอยนะครับหรือว่าการค้าขายดีนะฮะไหว้ขอพรได้เลยนะครับเพื่อเสริมสิริมงคลให้แก่ชีวิตนั่นเองครับผม คุณผู้ชมครับซึ่งถ้าคุณเข้ามานะครับหันหน้ามองไปที่ฝั่งอุโบสถนะครับพระประธานของเรานะครับจำได้ง่ายๆเลยครับคือฝั่งซ้ายค้าขายดีฝั่งขวาเสริมสิริมงคลนะครับหมายความว่าองค์พญานาคฝั่งซ้ายเนี่ยใครที่ทำมาค้าขายจะต้องมาขอพรตรงนี้นะครับแล้วก็อยากเสริมสิริมงคลให้กับตัวเองนะครับก็คือฝั่งนู้นได้เลยซึ่งทั้งสององค์นะครับเป็นนิลการพญานาคนั่นเองครับจะขอในเรื่องของโชคลาภลาภลอยหรือว่าอะไรเรื่องของการค้าขายนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตขอพรก่อนนะครับเพื่อให้ปังๆค้าขายดิบค้าขายดีนะครับ ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็อยู่ที่บริเวณฝั่งขวานั่นเองครับซึ่งฝั่งซ้ายจะขอในเรื่องของการค้าขายนะฮะโชคลาภแต่ว่าฝั่งขวาเนี่ยทั้งสององค์เนี่ยจะขอในเรื่องของสิริมงคลแก่ชีวิตนั่นเองครับ คุณผู้ชมครับวัดสักใหญ่ครับตั้งอยู่ที่ริมคลองสักใหญ่เชื่อว่ามีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาครับซึ่งหลังจากเสียกรุงครั้งที่สองทำให้วัดแห่งนี้กลายเป็นวัดร้างนั่นเองครับแล้วก็ต่อมาครับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชได้นำทัพมาจากทางเหนือแล้วก็ได้มาพักทัพที่บริเวณวัดสักใหญ่และได้อัญเชิญนะครับองค์พระพุทธรูปหลวงพ่อสุโขทัยและท่านก็ได้ทรงโปรดนะครับให้บูรณะซ่อมแซมวัดนี้ขึ้นมาใหม่ครับทำให้วัดสักใหญ่แห่งนี้เจริญรุ่งเรืองมาถึงทุกวันนี้นั่นเองครับคุณผู้ชมครับองค์หลวงพ่อสุโขทัยสันนิษฐานว่าน่าจะสร้างขึ้นมาในปีพศหนึ่งพันเก้าร้อยถึงสองพันครับซึ่งตรงกับสมัยสุโขทัยครับพุทธลักษณะดูอ่อนช้อยหรือเรียกว่าหน้านางหรือเทวดานั่นเองฮะส่วนรัศมีพระเกศเป็นเปลวเพลิงแต่เดิมพอกปูนไว้ครับเพราะเป็นพระพุทธรูปหล่อด้วยทองคำผสมผสานสำริดครับต่อมาปูนที่พอกไว้ได้กระเทาะออกครับจึงรู้ว่าเป็นทองนั่นเองครับแต่ทางวัดสักใหญ่ครับลงรักปิดทองอีกครั้งหนึ่งครับ ครับผมคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่บริเวณชั้นสองของอาคารนะที่ประดิษฐานครับหลวงพ่อสุโขทัยที่มีอายุมากกว่าหกร้อยปีครับซึ่งองค์ท่านเนี่ยครับก็คือใครที่มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพนะครับแล้วก็หรือว่ามีญาติผู้ใหญ่ที่สุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงนะครับก็สามารถมาขอพรกับองค์ท่านได้เลยครับงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตไปขอพรให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงก่อนนะครับ ครับผมคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็ได้ไปมูตามจุดต่างๆของวัดสักใหญ่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะปังนะครับในเรื่องของการค้าขายก็สามารถนะครับมาไหว้ที่องค์พญานาคข้างล่างก็ได้นะครับหรือท่านใดที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพสามารถมาไหว้ที่หลวงพ่อสุโขทัยที่มีอายุมากกว่าหกร้อยปีได้เช่นเดียวกันครับซึ่งวัดของเราครับเปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นของทุกๆวันนั่นเองครับยังไงก็ท่านใดที่อยากจะปังในเรื่องของการค้าขายอยากจะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับก็สามารถมาไหว้ที่วัดสักใหญ่ได้เลยครับงั้นตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตส่งกลับคืนที่สตูดิโอครับ
ก้องซดพชร์มู ช่วงหน้าเรามีของดีของเด็ดนะคะ มาพบกับพี่บีมพี่บีมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
พี่บีมนะคะจากร้านปูนาฟ้าใส
ใช่ค่ะ
บอกก่อนเลยวันนี้พี่บีมเอาอ่องปูนามาให้เรากินนะคะ
ใช่แล้วก็มีปูนาดองด้วยค่ะ
เอาเล่าก่อนพี่บีมสินค้ามีอะไรบ้าง
ค่ะ
เอ่อตัวนี้เป็นปูนาดองน้ำปลากวนนะคะ
ค่ะ
อืม
ส่วนตัวนี้เป็น อ่องมันปูซีฟู้ด
ค่ะ
อืม
อันนี้อ่องมันปูพัชไล
อืม
ส่วนตัวนี้เป็นน้ำปูค่ะ
น้ำปูที่เราใส่น้ำพริกหนุ่ม
ใช่ค่ะ
คนคิดว่าน้ำพริกน้ำพริกหนุ่มใส่น้ำปูอย่างเดียวน้ำจริงน้ำปูทำอาหารได้หลายอย่าง
ทำได้หลายอย่างค่ะ
อ่า
อ่องปูนาก็ทำอะไรได้หลายอย่างเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ถูกไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แม้แต่กระทั่งปูนาที่เป็นปูนาดอง
ปูนาดองใช่ค่ะ
ดอง
ก็ทำได้หลายอย่างคนคิดว่าปูนาเนี่ยใส่แค่ต้มตำ
ใช่ค่ะ
ใช
ค่ะ
จ่ริงๆไงบ้างพี่พี่บีมพูดสิ
ค่ะ เอ่อความเข้าใจของคนทั่วไปคือปูดองเนี่ยจะจะ
มาหนูช่วยเอง
ค่ะ
ทำส้มตำได้อย่างเดียว แต่ว่าปูดองของเราเนี่ยสามารถจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดสดๆได้เลย
ใช่ค่ะ โอ้
อ่า
ค่ะ
โห
อ่า
จิ้มซีฟู้ดได้ทำยำได้
อ่ะ ก๊อบแก๊บลองดู
ตัวใหญ่มาก
ยำได้หลนได้หรือไม่ก็เอาไปทำต้มยำ
ค่ะ
อ
ทำต้มยำ
โอ้โห
่า
ได้ค่ะ ตัวนี้
นั่นอยู่ข้างหน้านั่นคือแกงอะไรคะแกงข้างหน้าที่อยู่ข้างหน้า
ค่ะ ตัวนี้อันนี้เป็นแกงแกงส้มหน่อไม้ใส่ปูนาสดค่ะ
ค่ะ โอ้โห
อ่าก๊อบแก๊บลองดูนี่น้ำจิ้มซีฟู้ดลูกลองดู
ค่ะ ค่ะ
ต้องบอกเลยนะคะว่าตอนนี้กลิ่นแบบหอมตลบอบอวนไปทั่วสตูเลยพี่ก้าง
เลย อัน อ่าอันนี้นะคะคือข้าวผัดนะคะ
ข้าวผัดมันปูค่ะ
ข้าวผัดมันปูนะคะซึ่งเป็นมันปูจากปูนาฟ้าใสนะหอมมากเลยค่ะบอกคุณผู้ชมก่อนว่าหอมมากๆในสตูนะคะนี่หอมมากๆเลย
ค่ะ ค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าข้อดีนี่คือว่าเป็นปูที่เขาเลี้ยงในฟาร์มตัวเองนะคะที่ปราจีนบุรี
อ่า
ดูก่อนนะคะนี่อลังการมากดูสิคะ
อ่ะ
ทั้งไข่ทั้งเนื้อเลยดูสิ
พี่บีมอย่างนี้ปูนานี่ขวดเท่าไหร่
อลังมาก
อันนี้ร้อยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท อันนี้ร้อยเดียวค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะอ่ะป๊อปแก๊ปลองกินก่อนลูกสะอาดใช่ไหมพี่
ราดกับน้ำจิ้ม สะอาดค่ะ
ค่ะสะอาดค่ะ
อ่ะลองดูเลย
หนูล้างมือมาเรียบร้อยแล้วด้วย
พัชไร้สะอาดเลยอ่ะก๊อปแก๊ปกินก่อนเลยลูก
ค่ะพาเจไลนี่เก็บได้กี่วันครับพี่บีมขา
พัชไลนี่สามารถอยู่ได้สามเดือนค่ะ
สามเดือนเลย
พี่ก้อง
ค่ะ
เป็นไง
อร่อยมาก
จริงว่าหันหน้าหาผู้ชมนี่
อร่อยมาก
เออ
ปูดองนี่คือแบบกวนน้ำปลาน้ำปลานี่หอมแบบหวานแบบละมุนมาก
ลองกินลองกินปูนั่นแกงปูเลยไหมแกงแกงอะไรพี่แกง
แกงส้มหน่อไม้ดอง
อ่ะลอง
ค่ะ
ค่ะ
กินดูกับปูนา
ขอสดนะคะ
อันนั้นปูนาสด
อ่ะลองดู รสไหม
เลิศมากแซ่บมาก
เอาปูหักแดะโอ้ยตัวหักปูกินเป็นคำๆเลย
อาหารกินเลยนะคะเมื่อกี้ค่ะเออใช่เลยค่ะโอ้โหต้องบอกเลยดูสิค่ะโอ้โห
อ่ะกินเลยค่ะดูดเข้าไปเลยค่ะดูดเข้าไปดูดดูดค่ะดูดดูด
โอ้โหพี่ก้อง
เป็นไง
แซ่บมากค่ะต้องบอกเลยคุณผู้ชมถ้าเกิดได้ลองนี่คืออลังการมาก
ลองกินส้มตำส้มตำส้มตำปูดอง
ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าทางด้านหน้าเนี่ยเรามีทั้งส้มตำนะคะแล้วก็เราก็จะนำปู นี่ปูดองน้ำปลาเนี่ยใส่เข้าไปได้ใช่ไหมคะเพื่อ
อ่า
ค่ะ
เพิ่มอรรถรสในการรับ
ขวดนั้นร้อยเจ็ดสิบนะคะแต่
ค่ะ
ร้อยเจ็ด
เกิดอ่องปูนาเท่าไหร่ครับพี่พี่บีม
อ่องปูนาร้อยสามสิบค่ะ
ร้อยสามสิบนะคะเอาปูนานี่คือทำข้าวผัดอ่องปูนาได้อยู่ตอนนี้น่ากินมากเดี๋ยวก็แก๊บชิมเลยก็กินส้มตำก่อนเลยลูก
ได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะน่ากินมากเลย
แต่พี่ก้องจะกินอันนี้ก่อนเฮ้ย
สามารถไปประกอบเมนูต่างๆนะคะตามที่คุณผู้ชมชื่นชอบได้เลยนะคะเพราะว่า สร้างสรรค์ออกมาได้ดีมากเพราะเนื้อปูนี่คุณภาพดีมากแล้วก็ทางด้านหน้านี่คืออยู่ในกระดองนี่อะไรคะพี่บีมขา
อันนี้อ่องมันปูย่างสดค่ะ
โอ้โห
อุ้ยร้อนอุ้ยโทษร้อนร้อนจ้ะโทษที
ก็คือสามารถไป <laughs> ทำได้หลายอย่างเลยนะคะ หอมมาก
พี่ พี่พี่หยิบมาตรงนี้ร้อนเปรตไม่ใช่ค่ะ ร้อน
<laughs>
จะกินกับทิ่มกันจะอ่ะแล้วก็เอาน้ำจิ้มซีฟู้ดใส่ลงนิดนึงนี่น้ำจิ้มซีฟู้ดใส่นี่นะคะดูนะคะนี่นะคะ
ใช่ นี่นะคะอันนี้ก็อร่อยค่ะอ่า
นี่ใส่เป็นถ้วยนะคะแล้วก็ต้องจิ้มซีฟู้ดใส่นะคะนี่นี่นี่นะคะแล้วก็ต้องจิ้มซีฟู้ดใส่อย่างนี้ใช่ไหมคะพี่
อืม
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็ตัก รับประทานนี่อย่างนี้ค่ะใช่ไหมคะอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมคะอ่ะ
พี่บีมค่ะ
แล้วก็ นี่
บอกกันเลยว่าแต่ละเมนูเนี่ยที่เอาปูนาแล้วก็หลนปูนามาทำเนี่ย
ค่ะ
อร่อยทั้งนั้นเลยอันนี้คือทำเองขายอยู่ที่พระรามสองใช่
อืมอืม
ที่พระรามสองใช่ค่ะ
ไหมคะ ติดต่อได้ที่ไหนบ้างครับพี่บีมค่ะ
เอ่อตามเบอร์โทรเบอร์โทรตามไลน์นี้ได้เลยค่ะหน้าร้านจะมีที่บิ๊กซีพระรามสอง
ค่ะ ค่ะ อ๋อหน้าร้านมีที่บิ๊กซีพระรามสอง
แล้วก็มีออกบูธตอนนี้
มีออกบูธด้วย
ร้อน
ตอนนี้มีออกบูธที่เซ็นทรัลพระรามสอง
ค่ะ
ร้อนอ่ะ
เซ็นทรัลเวสเกตแล้วก็โลตัสบางแคค่ะ
ค่ะ ช่วงนี้เลยไปได้เลยนะคะก็ใครดูรายการเสร็จปุ๊บก็สามารถไปได้เลยหรือว่าถ้าเกิดสนใจนะคะติดต่อทาง
ช่วงนี้ไปได้เลยค่ะ ค่ะ
Facebook นะคะปูนาฟ้าใสพระรามสองได้เลยนะคะหรือว่า
พระรามสองใช่ค่ะ
Line นะคะสองศูนย์ศูนย์ สามสี่หก สองศูนย์ศูนย์ สามสี่หกค่ะ
อืม
หรือว่าที่เบอร์ติดต่อ ศูนย์หกหนึ่ง สองสี่หก ศูนย์เจ็ดหกเก้า ค่ะโอ้โหแล้วต้องบอกนะคะว่าตอนนี้เรามีโปรโมชั่นให้กับรายการก้องซดพชร์มูด้วยใช่ไหมคะพี่บีมขา
เอ่อซื้อครบห้าร้อยส่งฟรีตู้รถห้องเย็นตลอดสายเลยค่ะ
โอ้โห ทั่วประเทศปะคะ
ค่ะ ทั่วประเทศเลยค่ะ
อลังการมากพี่ก้อง
ก็แก๊ปกินอย่างนี้นะลูกนี่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วอย่างนี้เขาขายพี่บีมปูเงี้ยกระบอกกระดองละกี่บาท
หล่นปูเท่าไหร่คะ
ค่ะ
อ่า
ขายยังไง
กระดองนี้ห้าสิบบาท
โอ้โห
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทค่ะ
อ่ากี่ตัว ตัวเดียวห้าสิบบาท
เอ่อหนึ่งชิ้นเนี่ยแปรรูปมาจากปูประมาณสิบห้าตัว
โอ้โห
โอ้โห มีเมนูนะ
สิบห้าตัวถึงจะได้หนึ่ง
พักนี้นะ
เน้นๆเลยเหรอ
กระดองใช่ค่ะ
ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดลงไปนะ
ค่ะ
อร่อยไหมครับพี่ก้อง
ลองดิ
หอมมากอ่ะเดี๋ยวหนูลองอันนี้อันนี้ทานได้เลยใช่ไหมคะ
มา ได้เลยค่ะ หยิบได้เลยค่ะหยิบได้เลยหยิบได้
ขออนุญาตค่ะ
อร่อย
เลย
คุณผู้ชมคือเนื้อเน้นๆเลยแล้วต้องบอกนะคะว่าพี่บีมเนี่ยได้บอกกับแกว่าหล่นปูเนี่ยจะมีทั้งแบบสดและแบบพา
จริง
อ่องอ่องไม่ใช่อ่องปูนาค่ะ
สเจอไรซ์อ่อมปู จะมีทั้งแบบว่าสดและพาสเจอไรซ์อยู่ได้กี่วันบ้างคะถ้าเกิดแบบสด
ใช่ค่ะ เอ่อถ้าแบบสดเนี่ยสามารถอยู่ในตู้เย็นธรรมดาได้เจ็ดวันแต่ถ้าช่องฟรีซเนี่ยสามเดือน
ค่ะ โอ้โห
ส่วนตัวพัชไลเนี่ยมีวันผลิตวันหมดอายุเรียบร้อยค่ะสามารถอยู่ได้
ค่ะ อืม
เก้าสิบวันตามวันผลิตค่ะ
อลังการมากต้องบอกเลยว่า
อันนี้อะไรอ่ะนี่อะไร
อันนี้แกงส้มหน่อไม้ดองใส่ปูนาสดค่ะ
โอ้อร่อยอร่อย
ใส่ปูนาสด
ไม่แต่งสีไม่ใช้วัตถุกันเสียนะคะแล้วก็ไม่ใส่สารกันบูดด้วย
ค่ะ ค่ะ
อะไรขายดีที่สุดครับพี่บีมขา
ขายดีที่สุดเอ่อตัวปูดองอันนี้ผลิตกันไม่ทัน
เหรอ
ขอลองกินนี่หน่อยนะ
เลยค่ะ
จริงเหรอ
ผลิตกันไม่ทันเลยตัวปูดองค่ะ
ขอลองกินหน่อยนะ
ทำเองเลยนะคะแล้วก็คุณผู้ชมนี่ก็สามารถที่จะไปได้เลยเนาะที่ตอนนี้ที่ออกบูธอยู่ที่ไหนบ้างนะคะเซ็นทรัลเวสเกตค่ะ
ทำเอง ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเซ็นทรัลพระรามสองเซ็นทรัลเวสเกตโลตัสบางแค
ค่ะ
แล้วก็มีหน้าร้านอยู่ที่บิ๊กซีพระรามสองค่ะ
โอ้โห
กินง่ายนะคะเย็นกินได้ใครก็กินได้บอกกันเลยว่าอร่อยมากนี่อันนี้อยากกินข้าวผัดข้าวผัดอ่องมาอ่องอะไรนะ
ค่ะ
ใช้ข้าวผัดอ่องมันปูค่ะ
อ่องมันปูนะคะ
ค่ะโอ้โหพี่ก้องกินข้าวผัดแล้วนะคะ
ค่ะ
อืม
นี่ส่วนก๊อฟแก๊ปนี่อ่อมปูนะคะแล้วก็ราดน้ำจิ้มซีฟู้ด
ใช่ค่ะ
ขอกินหน่อยนะคะพี่บีมขา
ได้เลยค่ะ เป็นไงคะรสชาติ
พี่บีมเอามาอีกทีหนึ่งเอาไปตัวหนึ่งอร่อย
ได้เลยค่ะ
หอมมากอร่อยมาก
อร่อย
ในหนึ่งกระดองนะคะต้องบอกเลยห้าสิบบาทนะคะใช้ปูทั้งหมดสิบห้าตัวนะคะเพราะฉะนั้นเน้นๆเลยคุณภาพเลยแล้วต้องบอกเลยนะคะว่า เป็นการเลี้ยงที่ฟาร์มปิดด้วย
ใช่ค่ะ
โอ้โหแล้วก็ส่งตรงมาเลยนะคะจาก
นี่ คุณผู้ชม
ใช่ค่ะ
ปราจีนบุรี
เวลากินนะทำอย่างนี้นะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เอาเอาปูกระดองมานี่นะใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดลงไปมันร้อนนะที่ฉันใส่อย่างนี้มันร้อนข้าวเหนียวนะคะข้าวเหนียวนะคะข้าวเหนียวข้าวเหนียวนะคุณผู้ชม
อืม
ข้าวเหนียว
มันและอร่อยมาก
ข้าวเหนียวนะคะนี่ข้าวเหนียวใส่อย่างนี้นะคะข้าวเหนียว
นี่พี่ก้องกำลังทำอยู่นะเดี๋ยวดูพี่ก้องชิมนะคะ
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวนะคะข้าวเหนียวนะคะจกไปในกระดองปูค่ะอย่างนี้นะคะ
เออ
นี่นะคะ
อ้าวหูยบอกเลยถ้าเกิดกลิ่นหอมแล้วก็รสชาติทะลุออกไปหาคุณผู้ชมได้นะคุณผู้ชมจะรู้เลยว่าอร่อยจริงๆพี่บีมขาขายดีมาตลอดขายเปิดมากี่ปีแล้วคะเนี่ย
เอ่อเปิดมาปีกว่าค่ะ แต่เพิ่งมาแปรรูปได้ประมาณสักห้าเดือน
ผลตอบรับดีมากเลยต้องบอกเลยนะคะว่าใคร
ดีมากค่ะ
บอกเบอร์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 
สนใจอ่ะใครสนใจนะคะติดต่อไปนะคะที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์หกหนึ่งค่ะสองสี่หก ศูนย์เจ็ดหกเก้า Line นะคะสองศูนย์ศูนย์ สามสี่หก สองศูนย์ศูนย์ สามสี่หกส่วน Facebook Fanpage นะคะปูนาฟ้าใสพระรามสองค่ะต้องบอกเลยนะคะว่า search ได้เลยนะคะตอนนี้ในมือถือของคุณผู้ชมนะคะ Facebook นะคะปูนาฟ้าใสพระรามสองต้องบอกเลยคุณผู้ชมจะได้ลองชิมนะคะอะไรอร่อยๆแบบนี้อย่างที่พี่ก้องกับก๊อฟแก๊ปได้ทานเลย
นี่ ยังจะไม่ให้ดูแบบใหม่แบบนี้นะคะต้องกินใช่ไหมวิธีใหม่ดูนะวิธีการเอาเอาอ่องปูนานี่นะคุณดูนะนี่นะใส่ในข้าวเปล่า
เออ เออ อืม
ดูนะนี่นะ นี่นะ
ค่ะราดด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดได้เลยค่ะ
อืม
นี่นะคะใส่อย่างนี้นะคะคุณดูนะคะ
ที่ร้านขายพร้อมน้ำจิ้มป่ะคะ
ใช่ค่ะน้ำจิ้มก็ขาย
ดูนะคะอย่างนี้นะคะ
มีน้ำจิ้ม
เอาเหรอ
นะคะนะคะอย่างนี้นะ
ขายด้วยนะ มี
อืมเท่า
นะ
น้ำจิ้ม
ไหร่คะเนี่ย
คลุกนะคะคลุกแล้วก็ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ด
ยี่สิบบาทอ่ะ ยี่สิบบาท
นี่นะคะนี่
น่ากินมากพี่ก้องน้ำจิ้มซีฟู้ดของเขาก็ขายนะคะที่ร้านเนี่ยโอ้โห น้ำจิ้มเขาเด็ดมากขายกระปุกละยี่สิบบาทค่ะถ้าเกิดซื้อนะคะปูหลนปูต่างๆอ่อม
ค่ะ
อุ๊ย
ปู
อร่อยว่ะ
ใช่ต่างๆเลยจะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดเลยใช่ไหมคะยี่สิบ
ชอบ
แพ็กเกจแพ็กเกจ
บาทนะคะแพ็กเกจอย่างดีนะคะยี่สิบบาท
อย่างดี ค่ะ
สองนาทีสุดท้ายพี่พูดเลยขายของ
ขายดีขายดีนะคะขายของได้
ค่ะ
บอก
เลยค่ะพี่บีมค่ะ
ย้ำย้ำอีกอะไรบ้างอะไรบ้างย้ำหน่อย
อ่ามีอะไรบ้างคะ
อ่าปูปูนาดองน้ำปลากวนอ่องมันปูทำสดวันต่อวันแบบพัชไลท์แล้วก็มีน้ำปูและพริกน้ำปูค่ะตัว
ค่ะ
เท่าไหร่
อืม
อ่า
เท่าไหร่
ปูดองร้อยเจ็ดสิบแล้วก็ไซส์เล็กหนึ่งร้อยอันนี้ร้อยสามสิบร้อยสามสิบส่วนน้ำปูกับอ่องมันปูนี้ร้อยห้าสิบบาทค่ะ
น้ำปูกินยังไงน้ำปูกินยังไง
อืม
น้ำปูนี่จะเอาใส่น้ำพริกหนุ่มอะค่ะใส่น้ำพริกหนุ่ม
ค่ะ
อ๋อ
อารมณ์แบบบางกะปิแล้วเราสามารถใส่ส้มตำได้ใส่แกงได้ใส่ยำหน่อไม้ได้ใส่
ก็จะอร่อยเลย ค่ะ
คุณพีม
อะไรได้ ค่ะ
อ่องปูนาใส่กับข้าวเปล่าแล้วร้อน
อร่อยมาก
ค่ะ
ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดของพี่นะ
ใช่ค่ะ
โคตรอร่อย
<laughs> จริง
ขอบคุณค่ะ
โทรเลยหมายเลขศูนย์หกหนึ่งสองสี่หก
ๆค่ะ ค่ะ
ศูนย์เจ็ดหกเก้า
ค่ะ
หรือ Line add ไปที่สองศูนย์ศูนย์ สามสี่หก สองศูนย์ศูนย์ สามสี่หกหรือ
ค่ะ
Facebook อะไร
ปูนาฟ้าใสพระรามสองนะคะซึ่งต้องบอกเลยค่ะโปรโมชั่นสำหรับรายการก้องซดพชร์มูนะคะสำหรับลูกค้าที่สั่งนะคะก็คือว่ายอดห้าร้อยบาทขึ้นไปส่งฟรีค่ะทั่วประเทศ
ปูนาฟ้าใสพระรามสอง ส่งฟรีรถห้องเย็นค่ะ
เป็นรถแบบว่าตู้เย็นเลยห้องเย็นเลยก็คือจะได้รับประทานที่แบบสดๆแล้วก็อร่อยนะคะอยากกินนะคะปูนาคิดถึงปูนาฟ้าใสต้องบอกเลยวันนี้แบบว่าประทับใจมากกลิ่นหอมหวนชวนรับประทานมากวันนี้ต้องแบบฟาดไม่ยั้งพี่ก้อง
ห้องเย็นใช่ค่ะใช่ค่ะ
ยังไม่หมดเวลา
ถ้าไม่อร่อยจริงพี่ก้องไม่กินขนาดนี้นะเนี่ย
จะรีบพูดไปไหนยังหมดเวลาเลย
เข้ามาหนึ่งนาทีอ่ะพี่บีมค่ะเราต้องบอกเลยว่าวันนี้ที่มากินกินกินกันอยู่เนี่ยขายดีอยู่ทุกเมนูเลยอันนี้รับออเดอร์ตั้งแต่กี่โมงยันกี่โมงคะเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ยี่สิบห้าชั่วโมงเลยค่ะต่อวัน
โอ้โหวันหนึ่งมียี่สิบสี่ชั่วโมงนี่ฟาดไปยี่สิบห้าเลยนะคะแสดงว่าออเดอร์มาตลอดเวลา
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ส่วนมากกลุ่มลูกค้านี่จะเป็นกลุ่มที่ชื่นชอบ
ใช่ค่ะ
ต่างๆเลยนะคะแต่บอกเลยนะคะว่านอกจากจะไปทำเมนูต่างๆที่เคยคุ้นชินกันนะคะ
ค่ะ
วันนี้เรายังมาแปลแบบว่าให้มากินแบบนู้นได้เป็นฟิวชั่นเนาะแบบนี้ได้
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
นี่นี่ดิฉันต่อค่ะต่อกระบองที่สามแล้วค่ะ
<laughs> อร่อยจริงเห็นไหม คือมันดีมากเลยเพราะกระดองนึงเนี่ยใช้ปลาใช้ปูถึง สิบห้าตัวด้วยกัน
สิบห้าตัวค่ะ
ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ต้องบอกเลยค่ะ สนใจนะคะ โทรไปเลยค่ะ ศูนย์หกหนึ่ง สองสี่หก ศูนย์เจ็ดหกเก้า Line แอดนะคะ สองศูนย์ศูนย์ สามสี่หก สองศูนย์ศูนย์ สามสี่หก รวมถึง Facebook Fanpage ค่ะ ปูนาฟ้าใสพระรามสอง พี่บีมเป็นคนแบบตอบเองเลย
ใช่ค่ะ ตอบเองค่ะ
โอ้โหสดนะคะ ใหม่วันต่อวัน
วันวันต่อวันค่ะ
มีทั้งแบบสดและแบบพาสเจอไรส์นะคะโอ้โห
ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะ ต้องบอกเลยนะคะ Hangover นครสวรรค์ค่ะ ต้องบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยอย่าลืมไปติดตามชมนะคะ วันนี้วงแคชมาค่ะ คุณผู้ชมสนุกสนาน บัตรฟรีไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายค่ะ
อันนี้อร่อยมาก บอกก่อนแล้วรีบหาซื้อกันนะคะ อ่องปูนาไม่ใช่หล่นนะคะอ่อง
เออ
อ่อง
ปูนา
ค่ะ
ปูนาใช่
เป็นแบบแพ็กเกจนะคะหมดเลยนี้นะคะ
ใช่
หนึ่งตัวสามหนึ่งตัวของกระดองเนี่ยจุปูตั้งสิบห้าตัว
ใช่ อลังการมาก
อ่ะโทรเลยสุดท้ายไงศูนย์หกหนึ่ง สองสี่หก ศูนย์เจ็ดหกเก้า
ค่ะ
หรือ Line สองศูนย์ศูนย์ สามสี่หก สองศูนย์ศูนย์ สามสี่หกหรือ Facebook วันนี้โปรโมชั่นพิเศษด้วย
ใช่ค่ะโอ้โห
ขอบคุณพี่บีมนะคะจากร้านปูนาฟ้าใสค่ะ
ขอบคุณคะ
เดี๋ยวข่อทานข้าวต่อได้ไหมคะ
ขอบคุณค่ะ ได้เลยค่ะ
อ่ะ
หอ
คุณผู้
เชิญเลยค่ะ
มมาก
ชมค่ะหยุดเสาร์อาทิตย์จันทร์
ค่ะ
จันทร์หยุดไหมหยุด
หยุดค่ะ
เสาร์อาทิตย์จันทร์มาเริ่มวันอังคารเจอพี่พชร์อานนท์อ่ะวันนี้ขอบคุณมากลาก่อนสวัสดีค่ะ
ชดเชย สวัสดีค่ะ พี่บีมขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ ก็ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ